สวัสดีครับแฟนๆ motorsport และโมโตจีพีทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารในวงการโมโตจีพีไปด้วยกัน หลังจากที่มีข่าวว่า martin จะเข้าร่วมทีม Aprilia Racing ในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยข้อตกลงหลายปี ทีมปัจจุบันของเขาอย่าง พรีมาพราแมค เรซซิ่ง ได้ส่งความปรารถนาดีไปยัง martin ทีมพรีมาพราแมคต้อนรับ martin ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขันครั้งที่สองด้วยกัน กับนักบิดชาวสเปนซึ่งคว้า pole position แรกของเขา และจบการแข่งขันในอันดับที่สามในตอนนั้น ตั้งแต่นั้นมานักบิดชาวสเปนรายนี้ก็เติบโตขึ้นและกลายเป็นนักบิดที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่ง ระดับพรีเมียร์คลาสในปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง martin ยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์โลกประเภทนักบิดทีมอิสระ และเป็นรองแชมป์โลกประเภททุกทีม และทีมพรีมาพราแมคเรซซิ่งกลายเป็นทีมอิสระทีมแรกที่คว้าแชมป์โลกโมโตจีพีได้สำเร็จ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นอย่างสวยงาม martin ขึ้นโพเดียมในรายการแข่งขันกลางปี เจ็ด รายการแรกของฤดูกาล หลังจากสี่ฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จร่วมกับพรีมาพราแมคยังคงสนับสนุน martin ต่อไป โดยพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจบฤดูกาลนี้ด้วยวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ หัวหน้าทีมพรีมาพราแมคเรซซิ่งกล่าวว่าเรายินดีต้อนรับมือใหม่ที่มีพรสวรรค์เข้ามาในทีมของเราและวันนี้เรากำลังทำงานร่วมกับหนึ่งในนักบิดที่แข็งแกร่งที่สุดบนตารางแชมเปี้ยนชิพโมโตจีพี ความก้าวหน้าที่เราทำร่วมกันนั้นน่าเหลือเชื่อ และเรายังคงมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้เมื่อปลายปีที่แล้ว จากนั้นหลังจากจบการแข่งขันกลางปีที่วาเลนเซีย เราจะบอกลา martin และขออวยพรให้เขาโชคดีกับอนาคตของเขา จิโน่บอซอยผู้จัดการทีมพรีมาพราแมคเรซซิ่งก็กล่าวถึง martin ว่าผมรู้สึกขอบคุณและภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับโฮเก้ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักบิดที่แข็งแกร่งและมีความสามารถมากที่สุดที่ผมเคยพบมา และจากนี้ไปเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุผลสูงสุดร่วมกัน โดยยังมุ่งเน้นไปที่ฤดูกาลนี้ซึ่งเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม ผมหวังว่าโฮเก้ที่ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาแล้วจะสามารถสนุกกับฤดูกาลที่เหลือกับเราได้ และพยายามทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด เพื่อการเป็นแชมป์โลกสมัยแรกของเขา และสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลกที่มาจากทีมอิสระด้วย ซึ่งถ้าสามารถทำได้มันคงเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์และน่าเหลือเชื่อ และน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งสำหรับพวกเรา ถึงแม้จะมีเวลาไม่นานนักที่ร่วมงานกับเขา แต่เราก็มีความทรงจำและความประทับใจที่ดีร่วมกัน และความสำเร็จของพวกเรา พวกเราขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุข หลังจากที่ย้ายทีมไปและขอให้เขามุ่งมั่นและทำตามฝันของเขาให้สำเร็จ ดังความที่มุ่งมั่นปรารถนาของเขา และการได้เป็นแชมป์โลกใน MotoGP ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของนักบิดทุกคนที่เข้ามาแข่งขันในสถานที่แห่งนี้